อยู่ๆ หญิงสาวในละแวกเดียวกันก็หายตัวไปอย่างปริศนา และไม่นานก็มีคนพบศพของพวกเธอถูกฆาตกรรม เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นใช้ระยะเวลาเพียงแค่ หก สัปดาห์ ฆาตกรต่อเนื่องแห่งอิปสวิช หรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่า ซัฟฟอกสแตงเลอร์ เกิดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ ตุลาคม ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งว่า มีหญิงสาวหายตัวไปในเดือนตุลาคม และในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังตามหาหญิงสาวรายแรก พวกเขาก็ได้รับแจ้งถึงการหายตัวไปของหญิงสาวรายที่สอง รายที่สาม รายที่สี่ และรายที่ห้า ก่อนที่จะพบว่าเหยื่อทั้งหมดถูกฆาตกรรม สภาพศพของพวกเธอล้วนเปลือยเปล่า ร่างเริ่มเน่าเปื่อย คนร้ายทิ้งศพของพวกเธอไว้ในสถานที่ต่างๆ เมื่อตำรวจตรวจสอบ ก็พบความเชื่อมโยงของเหยื่อทั้งห้าราย นั่นก็คือพวกเธอมีอาชีพเป็นหญิงขายบริการ และมีประวัติติดยาเสพติด เจ้าหน้าที่ได้เก็บหลักฐานทุกอย่างในที่เกิดเหตุ รวมถึง ดี เอ็น เอ ของเหยื่อ เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการหาตัวฆาตกร เหยื่อรายแรก ธัญญานิโคล ธัญญาอายุ สิบเก้า ปีจากอิปสวิช เธอหายตัวไปเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ จะได้รับแจ้งว่ามีคนพบศพของเธอ ในแม่น้ำใกล้ครอฟด็อกมิล ในวันที่ แปด ธันวาคม สภาพศพไม่พบหลักฐานการถูกข่มขืน และผลการชันสูตรศพ ไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดได้ นิโคลทำงานเป็นหญิงขายบริการ เธอมีประวัติติดยาเสพติด ทั้งเฮโรอีนและโคเคน เดิมทีเธอทำงานในสถานอาบอบนวด แต่ต้องออกจากงาน เพราะเจ้าของร้านสงสัยว่าเธอกำลังใช้ยาเสพติด เหยื่อรายที่สอง เจมมา อดัม เจมมา โรส อดัม อายุ ยี่สิบห้า ปี เธอถูกพบเห็นครั้งสุดท้าย บนถนนเวสต์เอนด์ ในอิปสวิช ที่ที่เธออาศัยอยู่ เธอหายตัวไปในวันที่ สิบห้า พฤศจิกา เวลาประมาณตีหนึ่งสิบห้า ศพของเจมมาถูกพบเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม ร่างของเธอถูกพบในสภาพเปลือยเปล่า แต่ไม่มีร่องรอยการถูกข่มขืน เจมมาเกิดในครอบครัวชนชั้นกลาง แต่เมื่อโตขึ้นสู่วัยรุ่น เธอกลับติดเฮโรอีน ผลจากการติดยาเสพติด ทำให้เธอต้องออกจากงานในบริษัท และผันตัวมาทำอาชีพหญิงขายบริการ โดยแฟนหนุ่มของเธอในเวลานั้น ก็ยังติดเฮโรอีน เหยื่อรายที่สาม แอนนารี อัลเดตัน แอนนารีอายุ ยี่สิบสี่ ปี หลังจากที่พ่อแม่ของเธอแยกทางกัน เธอได้ย้ายเข้าไปเรียน high school ที่อิปสวิช และได้เกรดเฉลี่ยในระดับที่ดี แต่เธอกลับติดยาเสพติดตั้งแต่อายุ สิบหก ปี แอนนาลีหายตัวไปเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม มีคนเห็นเธอครั้งสุดท้าย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาที บนรถไฟจากฮาวิช ไปแมนนิงทรี โดยที่แอนนาลีลงจากรถไฟที่แมนนิงทรีเวลา สิบแปดจุดหนึ่งห้า ก่อนที่จะไปอิปสวิชด้วยรถไฟในขบวนอื่น ร่างของแอนนาลีถูกพบในป่าใกล้กับแนกตัน เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม จากการตรวจสอบสภาพศพ พบว่าเธอเสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจ ซึ่งร่างของเธอเปลือยเปล่าไม่สวมเสื้อผ้า และยังถูกจัดให้อยู่ในท่าตรึงกางเขน ผลการชันสูตรพลิกศพ พบว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ในขณะที่เสียชีวิต เหยื่อรายที่สี่ แอนเนต นิโคล แอนเนตอายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นเหยื่อที่มีอายุมากที่สุด เธอติดยาเสพติดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หลังจากจบหลักสูตรช่างเสริมสวย ไม่นาน เธอก็เริ่มทำงานเป็นหญิงขายบริการ มีคนพบเห็นเธอครั้งสุดท้าย เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม ย่านใจกลางเมืองอิปสวิช โดยที่ครอบครัวของเธอได้แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ว่าเธอหายตัวไป และพวกเขาเป็นกังวล เนื่องจากมีข่าวการฆาตกรรมหญิงสาวขายบริการหลายราย ร่างของแอนเนตถูกพบเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม ใกล้เลวิงตัน ในสภาพที่ไม่สวมเสื้อผ้า และไม่มีร่องรอยการถูกข่มขืน และยังถูกจัดให้อยู่ในท่าตรึงกางเขนเช่นกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้แน่ชัด แต่สันนิษฐานว่าเธอขาดอากาศหายใจ และเหยื่อรายที่ห้า พอลล่า คินเนอร์ พอลล่าอายุ ยี่สิบสี่ ปี อาศัยอยู่ในอิปสวิช เธอมีลูกสามคนกับคู่หูของเธอ และลูกๆของเธอก็ได้รับการดูแลจากพ่อแม่อุปถัมภ์ เนื่องจากเธอติดยาเสพติด พอลล่าหายตัวไปเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม เวลาประมาณเที่ยงคืน หลังจากนั้นอีกสองวัน คือในวันที่ สิบสอง ธันวาคม วันเดียวกันกับที่มีคนพบศพของแอนเนต เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนพบศพของพอลล่า ร่างของเธออยู่ในสภาพเปลือยเปล่าไม่สวมเสื้อผ้า และไม่มีร่องรอยการถูกข่มขืน นอกจากนั้น ยังมีรายงานจากการชันสูตรศพว่า เธอถูกฆาตกรบีบคอจนเสียชีวิต ก่อนที่พอลล่าจะเสียชีวิต เธอได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการฆาตกรรมที่เกิดขึ้น กับหญิงสาวขายบริการรายอื่นก่อนหน้า โดยระบุว่า แม้ว่าพวกเขาจะทำให้เธอต้องระวังเรื่องการขึ้นรถหรือการใช้ชีวิต แต่เธอก็ยังคงต้องไปทำงาน เพราะเธอต้องการเงิน ตำรวจออกหมายเรียกผู้ต้องสงสัยหลายรายเข้าให้ปากคำ หลังจากการสืบสวนสอบสวน เจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้ลองนำ ดี เอ็น เอ ที่พบในศพของเหยื่อมาเปรียบเทียบกับ ดี เอ็น เอ ของผู้ต้องหา ในที่สุด พวกเขาก็พบว่า ดี เอ็น เอ ของคนร้ายที่ปรากฏอยู่ในร่างของผู้เสียชีวิต ตรงกับผู้ต้องสงสัยรายหนึ่ง ตำรวจจึงทำการขยายผลสืบสวนสอบสวน และพุ่งเป้าไปยังผู้ต้องสงสัยชื่อสตีฟ เจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่า สตีฟเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับผู้เสียชีวิตหลายราย และเมื่อตรวจสอบรถยนต์ของสตีฟก็พบคราบเลือดที่ตรงกับเลือดของเหยื่อ และเจ้าหน้าที่ยังได้พบเส้นใยพรมบนผมของเหยื่อ ที่เป็นเส้นใยแบบเดียวกันกับพรมที่บ้านของสตีฟ จากการสืบสวนของตำรวจ เชื่อว่าหลังจากที่สตีฟลงมือฆาตกรรมเหยื่อ เขาไม่ได้ทิ้งศพของพวกเธอในทันที เขาเลือกที่จะทำลายหลักฐาน โดยการทำให้ศพเน่าเปื่อย ก่อนที่จะนำศพไปทิ้ง แต่ด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยี จึงทำให้ตำรวจ สามารถตรวจสอบ ดี เอ็น เอ จากหลักฐานที่เก็บได้จากร่างของผู้เสียชีวิต และเมื่อมั่นใจในหลักฐาน ตำรวจจึงขออำนาจศาลออกหมายจับสตีฟในข้อหาฆาตกรรมเหยื่อที่เป็นหญิงสาวจำนวนห้าราย สตีฟ ไรท์เกิดในหมู่บ้านเออร์พิงแฮม ประเทศอังกฤษ พ่อของเขาเป็นสารวัตรทหาร เขามีพี่ชายและน้องสาวสองคน จากหน้าที่การงานของพ่อทำให้สตีฟต้องย้ายตามครอบครัวไปประจำการในหลายพื้นที่ทั่วโลก แต่หลังจากที่พ่อของเขาพาครอบครัวย้ายกลับมาประจำการที่อังกฤษได้ไม่นาน พ่อกับแม่ของสตีฟก็ตัดสินใจแยกทางกัน โดยที่พ่อได้สิทธิ์ในการเลี้ยงดูสตีฟ หลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยได้พบหน้าแม่อีกเลย ตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี หลังจากที่สตีฟออกจากโรงเรียน เขาก็ได้เข้าทำงานในเรือพาณิชย์ และทำงานอีกหลายอย่าง เช่น เป็นคนขับรถบรรทุก บาร์เทนเดอร์ และก่อนที่เขาจะถูกจับ เขาทำงานเป็นพนักงานขับรถโฟล์คลิฟต์ สตีฟพบรักและแต่งงานกับแองเจล่า โดยมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน หลังจากนั้นไม่นาน ทั้งคู่ก็หย่าร้างกัน การหย่าร้างและความรักที่ล้มเหลว ทำให้สตีฟหันเข้าหาหญิงขายบริการทางเพศ จนเป็นหนี้เพราะติดการพนัน สตีฟเคยโดนจับในข้อหาลักทรัพย์ จนต้องเข้ารับโทษ และให้บริการสังคมเป็นเวลา หนึ่งพัน ชั่วโมง สตีฟพยายามฆ่าตัวตายถึงสองครั้ง ครั้งแรก ด้วยการรมก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ในรถยนต์ แต่มีคนมาเห็นเหตุการณ์ เขาจึงถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล หลังจากหายเป็นปกติ สตีฟตัดสินใจเดินทางไปอยู่ประเทศไทย นอกจากนั้นยังได้คบหากับหญิงไทย จนถึงขั้นแต่งงานกัน แต่แล้วเขาก็ถูกหลอก ความรักพังทลายลงอีกครั้ง ทรัพย์สินหลายอย่างของสตีฟหมดไปกับการปรนเปรอผู้หญิง ทำให้เขาต้องกลายเป็นหนี้ และถูกประกาศให้เป็นบุคคลล้มละลาย ความรักสวยหรูที่พังทลายลง ทำให้เขาตัดสินใจกลับไปอยู่ที่อังกฤษ และอีกสัปดาห์ถัดมา สตีฟก็ฆ่าตัวตายเป็นครั้งที่สอง ด้วยการกินยาเกินขนาด แต่เขาก็ถูกช่วยไว้ทัน จนสุดท้าย สตีฟก็ได้ย้ายกลับไปอยู่กับครอบครัวของพ่อที่เมืองอิปสวิช ที่นั่นทำให้เขาได้พบรักใหม่อีกครั้ง ดูเหมือนทุกอย่างในชีวิตเขากำลังจะดีขึ้น แต่มีสิ่งหนึ่ง ที่สตีฟยังคงทำสม่ำเสมอ นั่นก็คือ การซื้อบริการทางเพศ กับหญิงขายบริการ ปัจจุบันเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อว่าสตีฟจะก่อเหตุฆาตกรรมหญิงสาวเพียงห้ารายเท่านั้น เพราะพวกเขาเชื่อว่าอาจเป็นไปได้ที่จะมีเหยื่อถูกฆาตกรรมมากกว่านี้ แต่การสืบสวนยังไม่มีอะไรคืบหน้า ดังนั้น สตีฟจึงกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่อง ที่ฆ่าเหยื่อไปทั้งหมดห้าราย โดยใช้เวลาก่อเหตุ ในเวลาอันสั้น เพียงแค่หกสัปดาห์เท่านั้น ในช่วงเวลาที่ติดคุก สตีฟเขียนจดหมายถึงคอนราดผู้เป็นพ่อหลายฉบับ มีหนึ่งฉบับ ที่เขาโทษว่า พ่อคือสาเหตุที่ทำให้เขาต้องเข้ามาอยู่ในคุก เนื่องจากพ่อของเขาเป็นสารวัตรทหาร ตอนเด็ก สตีฟจึงถูกพ่อเลี้ยงดูด้วยการบังคับข่มเหง ให้อยู่ในกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด ถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่มีใครสามารถหาคำตอบได้ว่าทำไมสตีฟถึงต้องฆ่าหญิงสาวทั้งห้าราย แต่สำหรับคอนราดผู้เป็นพ่อ คดีนี้ทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมาก สิ่งเดียวที่คอนราดเลือกทำในวัย แปดสิบ ปี ก็คือการลุกขึ้นเผชิญหน้ากับความจริง คอนราดเลือกให้สัมภาษณ์กับสื่อ บอกเล่าชีวิต และบาดแผลในวัยเด็ก ที่ส่งผลให้สตีฟกลายเป็นแบบนี้ ตัวเขาเองคอนราดยอมรับว่า เขาอาจเลี้ยงลูกผิดพลาด เขาอาจไม่ใช่พ่อที่ดี แต่มันก็ไม่ใช่เหตุผล ที่จะทำให้ลูกของเขากลายเป็นฆาตกรต่อเนื่อง ในฐานะพ่อ นี่คือหน้าที่ที่ต้องแบกรับภาระ และไม่ใช่พ่อทุกคน ที่จะต้องเจอสถานการณ์แบบนี้ เขาอาจทำเพื่อครอบครัวคนตาย หรืออาจทำเพื่อสังคม แต่ท้ายสุดแล้ว มันก็เป็นเหมือนบาดแผล และความทรงจำที่เลวร้าย ที่เขาต้องแบกรับมันไว้ จนกว่าจะหมดลมหายใจ คอนราดบอกว่า เขารู้จักหนึ่งในครอบครัวของเหยื่อ ถึงแม้พวกเขาเหล่านั้น จะให้อภัยสตีฟ แต่สำหรับตัวเขาเอง เขาไม่มีวันให้อภัย คอนราดย้ำกับสื่อว่า เขาจะไม่มีวันให้อภัย ต่อสิ่งที่ลูกชายได้กระทำกับเหยื่อทั้งหมดเป็นอันขาด การไต่สวนพิจารณาคดีเป็นไปอย่างรวดเร็ว ใช้เวลาเพียงแค่ ห้า สัปดาห์ และแล้วคณะลูกขุนก็ตัดสินเป็นเอกฉันท์ว่า สตีฟ ไรท์มีความผิดฐานฆาตกรรม ทันยานิโคล เจมมา อาดัม แอนนาลี อัลเดอร์ตัน พอลล่า คิวเนอร์ และแอนเนต นิโคล เขาได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิต ท่ามกลางความดีใจของญาติผู้เสียชีวิตทั้งห้า ที่อย่างน้อย พวกเขาก็ได้เห็นฆาตกร ได้รับโทษ ถึงแม้ว่า สตีฟ จะไม่เคยรับสารภาพ และไม่เคยเล่าถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุ